ลมเย็นๆที่พัดโชยมาเบาๆ ปะทะกับยอดไผ่ ใบกล้วย และยอดต้นยูคาลิปตัสริมทาง บวกกับแสงจันทร์ที่นวลผ่อง ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง เจ๊แดง สาวใหญ่วัย50 ปี เธอแวะมานั่งกินลมชมวิวในป่ายูคาลิปตัสของเธอ ที่เธอปลูกเอาไว้ เป็นจำนวนนับสิบไร่ ริมถนนใหญ่ กับเด็กหนุ่มอีก2-3 คน ที่เธอเพิ่งจะรู้จักกัน จากด้านหน้าของเวทีหมอลำชื่อดัง ที่เข้ามาทำการแสดง ในตัวเมืองใกล้ๆบ้านของเธอ เจ๊แดง สาวใหญ่วัย50 ปี รูปร่างเล็กกระทัดรัด เธอสูงราว160 เซนติเมตร ผิวขาว ผมยาวประบ่า สีน้ำตาลแดง เธอยังดูดีและสวยมาก ถึงแม้ว่าเธอจะมีอายุถึง50 ปีแล้วก็ตาม และเธอเองก็ชอบที่จะแต่งตัวสวยงาม ตามสมัยแฟชั่นนิยม จนดูแล้ว เธอสวยเหมือนกับเด็กสาววัยรุ่นเลยทีเดียว หลังจากที่เธอ ชมหมอลำที่เธอชอบ และแดนเซอร์หนุ่มสุดหล่อของวง รวมถึงผู้คน สาวน้อยหนุ่มใหญ่ ที่มาร่วมกันเต้นที่หน้าเวทีอย่างสนุกสนาน รวมถึงเธอด้วย เธอก็ปลีกตัวออกมานั่งพักที่ด้านข้าง ของเวทีหมอลำ เธอ กวาดสายตามอง ไปรอบๆที่มีทั้งหนุ่มสาวน้อยใหญ่ มากหน้าหลายตา ที่อยู่เบื้องหน้าของเธอ สวัสดีครับเจ๊ เสียงของแฟ้ม เด็กหนุ่มอายุราว25 ปี ผิวสีแทน หน้าตาคมเข้ม เขาสูงราว180 เซนติเมตร รูปร่างแข็งแรง มีกล้ามเนื้อที่สมส่วน เขาดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ และสาวๆน้อยใหญ่ ก็แอบชื่นชอบเขาอยู่หลายคน แต่แฟ้มเอง เขาเป็นคนที่ชื่นชอบสาวที่มีอายุมากกว่าเขา เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงไม่แปลก ที่เขาจะเดินเข้ามาทักทาย และคุยกับเจ๊แดง อยู่เป็นประจำทุกครั้ง ที่เธอมาดูหมอลำ และเขาอาสาที่จะกลับไปส่งเธอที่บ้านทุกครั้ง สวัสดีค่ะน้อง แดง เธอกล่าวตอบเด็กหนุ่มออกไปเบาๆ พร้อมกับยิ้ม และสบตากับเขาอย่างคุ้นเคย วันนี้คนเยอะจังเลยนะคะ พี่เต้นจนเหนื่อยเลย เดี๋ยวนั่งพักสักครู่พี่ก็จะกลับแล้วล่ะค่ะ แดง เธอบอกกับเด็กหนุ่มคนนั้นออกไป พร้อมกับสบสายตากับเขา แล้วคืนนี้จะไปส่งพี่อีกไหมคะ เธอกล่าวกับเด็กหนุ่มคนนั้นเบาๆ แล้วสบตาเขาอีกครั้ง เจ๊อยากให้ผมไปส่งไหมล่ะครับ เด็กหนุ่มตอบกลับมา แล้วมองหน้ากับเธอ พร้อมรอยยิ้มที่มุมปากของเขา อยากสิคะน้อง ไปกันเถอะค่ะ พี่ย่าจะกลับละ แดง เธอลุกขึ้นแล้วหยิบกระเป๋าของเธอขึ้นมา แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปบอกเพื่อนก่อนครับ ผมมากับเพื่อนอีก2คนครับ แฟม เขาพูดพร้อมกับชี้ไปที่เด็กหนุ่มอีก2คนที่กำลังเต้นอยู่ด้านหน้าของเวที แดง เธอเองก็มองไปที่เด็กหนุ่มทั้งสองคนเช่นกัน แล้วยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง น้องคะ ชวนเพื่อนของน้องมาด้วยสิคะ หลายคนก็สนุกดีค่ะ พี่ชอบ แดง เธอกล่าวกับเด็กหนุ่มออกไป แฟม เขาก็รีบเดินออกไปเรียกเพื่อนของเขาทันที ตอนนี้ รถกระบะสีดำ4ประตู ขับออกมาจากบริเวณที่หมอลำทำการแสดงแล้ว ประมาณ10 กิโล แดง เธอก็เลี้ยวรถเข้าไปในป่ายูคาลิปตัสของเธอ ที่อยู่ริมทาง กับเด็กหนุ่มวัยรุ่นอีก3คน เวลาผ่านไปนานนับชั่วโมง เวลาแห่งความสุข ของสาวใหญ่วัย50 ปี มันช่างรื่นรม มีความสุขอย่างล้นปลี เธอ กับแฟม และเพื่อนของเขา กำลังชมแสงของพระจันทร์ ในคืนวันเพ็ญที่สวยงาม และโรแมนติก กันต่อไปอย่างรื่นรม